วัดบพิตรพิมุข วรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท วัดเก่าสมัยอยุธยา เดิมเป็นวัดราษฎร์ ชื่อวัดเชิงเลน หรือวัดตีนเลน ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ พระอุโบสถ กราบพระพุทธรูปด้านหน้าพระอุโบสถ กราบพระศิวลี กราบพระพุทธรูป พระประธานในพระอุโบสถ พระสัมพุทธบพิตร กราบพระพุทธรูป ทางขึ้นพระวิหาร พระวิหาร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป ปูนปั้นปิดทอง ปางมารวิชัยหกองค์ องค์ที่สำคัญคือพระยิ้ม พระเจดีย์ ภาพพระเจดีย์ วิหารหลวงปู่ไข่อินทสโล ภายในวิหารประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ไข่ บรรจุอัฐิของท่าน หลวงพ่อแสน พระพุทธรูปต่างๆ จำหน่ายวัตถุมงคล พระอุโบสถ พระวิหาร ศาลาการประเรียน โรงเรียนพระปริยัติธรรม ห้องสมุดประชาชน เดิมเป็นพระพาของรัชกาลที่ห้า กราบพระพุทธรูป กราบองค์ท้าวเวสสุวรรณ กราบพระพุทธรูป ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ